เฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ในหนังสือเรียนฟิสิกส์ Serway นะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN อันนี้ก็เป็นส่วนของข้อสองนะ อ่ามันเป็นคำถามเชิงวัตถุประสงค์นะครับ ในส่วนของข้อที่ สอง บ้านหลังหนึ่งมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ตารางฟุต คำถามคือจงหาว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอย กี่ตารางเมตร ก็ง่ายๆเลยก็คือให้เปลี่ยนหน่วยนั่นเอง นะครับ เออก็เราเริ่มยังไงนะ การเปลี่ยนหน่วยคือเราต้องเริ่มจากสิ่งที่เราต้องรู้เป็นเบื้องต้นนะนี่เขาจะเปลี่ยน เอ่อเราต้องเปลี่ยนหน่วยอเมริกันนะนะครับ ตารางฟุตเนี่ยให้เป็น เอส ไอ ก่อน นะเริ่มยังไงก่อนครับ เริ่มจากเอาง่ายๆก่อนนะเราอันนี้มันตารางฟุตใช่ปะตารางฟุตเนี่ยมันหมายถึงฟุตกำลังสองแต่เราอย่าเพิ่งไปกำลังสองนะเออตารางฟุตหน่วยตารางฟุตเนี่ย มันหมายถึงหน่วยฟุตกำลังสองอย่างเงี้ยครับตารางฟุต อ่ะแต่เราอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นนะเรา หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะสิ่งที่เราต้องรู้เป็นเบื้องต้นก็คือหนึ่งฟุตเนี่ย มันเท่ากับสิบสองนิ้ว เออ ถูกไหมแล้วก็ต้องรู้อีกเป็นเบื้องต้นว่าไอ้หนึ่งนิ้วเนี่ย มันเท่ากับกี่เซนแล้วนะ สองจุดห้าสี่ไหม สองจุดห้าสี่ ไปเปิดตารางเอานะเลขนี้อาจจะไม่ต้องจำนะครับ ซี เอ็ม มันจะไม่ไหวนะ <laughs> เปิดตารางเอาก็ได้ นะครับอ่าทีนี้เราก็ อ่าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเซนเนี่ย นะ หนึ่งเซนตัวตัวไอ้คำไอ้ prefix ตัว c เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ครับมันเท่ากับหนึ่ง อ่าเซนเนี่ยมันคือ สิบกำลังลบสิบสอง เออสิบกำลังลบสองถูกไหมเออ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองเมตรเออเปลี่ยนตัว c เนี่ยให้เป็นสิบกำลังลบสอง ทีนี้เราก็ลองเปลี่ยนฟุตให้เป็นเมตรก่อน นะโดยเริ่มอย่างนี้ครับเริ่มจากพิจารณา เออ หนึ่งฟุต เออเท่ากับสิบสองนิ้วใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เราเลือกเราลองมองตัวนี้อย่างนี้ครับเออ ตัวเนี้ยถ้าเราเอามาหาร ย้ายข้างมาหาร นะเออเช่นย้ายหนึ่งนิ้วเนี่ยมาหาร นะเราก็จะได้หนึ่งเท่ากับ สองจุดห้าสี่ ซี เอ็ม หารด้วยหนึ่งนิ้ว นะเออถูกไหมพอย้ายข้างนี้มาหารด้านนี้ก็เหลือหนึ่ง พอย้ายข้างหารแล้วมันเหลือหนึ่งอย่างนี้หมายความว่าไงครับมันก็ง่าย มันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยมันเอาไปคูณกับอะไรก็ได้ ค่าจะไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา สองจุดห้าสี่ ซี เอ็ม ส่วนหนึ่งนิ้วเนี่ย ไปคูณกับอะไรได้หมดเลยค่าจะไม่เปลี่ยนงั้นเราก็เลือกมาคูณกับตัวนี้ถูกไหม อืม เอาเอาเอาตัวนี้มาคูณกับตัวนี้ได้เลย เพราะมันคือการคูณด้วยหนึ่ง มันไม่มีความค่ามันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะงั้นเราก็มาคูณดื้อๆได้เลย เออ ก็จะได้เป็น สองจุดห้าสี่ ซีเอ็ม ส่วน หนึ่ง นิ้วนะคูณกับ สิบสอง นิ้ว ทีนี้ข้อดีของการคูณนี้เกิดอะไรขึ้นครับ นิ้วนิ้วมันตัดได้ มันก็จะเหลือแค่ ซีเอ็ม สุดท้ายมันก็จะเหลือเป็น ได้เป็นอะไร ก็ได้ตัวเลขออกมาเป็น สามสิบจุดสี่แปดนะ สามสิบจุดสี่แปด ก็เอา สิบสอง ไปคูณกับ สองจุดห้าสี่ นะ ได้ สามสิบจุดสี่แปด หน่วยเป็น ซีเอ็ม ในทำนองเดียวกันเลยครับ หน่วย ซี เอ็ม อืม เราก็ย้ายข้างนิดนึง เอา ซี เอ็ม เนี่ยมาหาร เราก็จะได้ว่า หนึ่ง เท่ากับอะไร หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตร หารด้วย หนึ่ง ซี เอ็ม ก็เท่ากับ หนึ่ง ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็เอา หนึ่ง ตัวนี้มาคูณกับ สามสิบจุดสี่แปด ค่ามันก็ไม่เปลี่ยน หนึ่ง คืออะไร หนึ่ง คือ หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตร หาร หนึ่ง ซี เอ็ม นะ ยกก้อนเนี้ยมาคูณกันได้เลย ค่าไม่เปลี่ยนครับ นะ เราก็จะได้ว่า หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตร ส่วน หนึ่ง ซี เอ็ม เออ ข้อดีคืออะไรครับ ซี เอ็ม กับ ซี เอ็ม มันก็จะตัดกันได้อีก ก็เหลือเป็นหน่วยเมตรนะ สุดท้ายเราก็จะได้ว่า เอ่อ สามสิบจุดสี่แปด คูณ สิบ กำลังลบสอง นะ ได้ผลลัพธ์สุดท้ายออกเป็นอะไร คูณ สิบ กำลังลบสอง ก็คือเหมือนกับเอา สิบ กำลังลบสองอ่ะ ย้ายมาด้านล่าง ย้ายมาหารนะ ถูกไหม สิบ กำลังลบสอง เราเอาย้ายมาด้านล่างมาหารได้นะ เออเราก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นอะไร อย่างนี้ก็ได้ครับ สามสิบจุดสี่แปด คูณหนึ่งก็ได้ สามสิบจุดสี่แปด คูณ สิบ กำลังลบสอง ก็คือเอา สิบ กำลังสอง อ่า สิบ กำลังลบสอง ยกมาไว้ด้านล่างกลายเป็น สิบ กำลังสอง แบบนี้ครับ เออ หน่วยทีนี้ตัดกันหมดแล้วก็เหลือหน่วยเมตรแล้ว สิบ กำลังลบสอง เออ สิบ กำลังสองเนี่ยมันคือร้อย มันก็คือ สามสิบจุดสี่แปด หารร้อยนั่นเอง ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสามศูนย์สี่แปด เมตร ถูกปะ อันนี้คือ หนึ่ง ฟุต อ่า ทีนี้เราต้องการให้มันเป็นหน่วยตารางฟุตทำไง เราก็ยกกำลังสองถูกไหมเออ ฉะนั้น หนึ่ง ฟุต เอ่อ ถ้าเรายกกำลังสอง มันก็เท่ากับ ศูนย์จุด สามศูนย์สี่แปด เมตร กำลังสอง หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งถูกไหม F T กำลังสองก็เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์สี่แปด กำลังสอง M ยกกำลังสอง เออ เราก็ติดนี้ไว้ก่อน ทีนี้เราพิจารณาอะไรครับ พิจารณา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ตารางฟุต หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ่อ เอฟ ที กำลังสองนั่นเองนะครับ พิจารณา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ตารางฟุต ตารางฟุตเนี่ยเราก็เขียนว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เอฟ ที กำลังสอง หน่วยตารางฟุตคือหน่วย เอฟ ที แต่ยกกำลังสอง คำว่าตารางหมายถึงกำลังสอง ถูกนะ เออ ทีนี้เมื่อกี้เรามีฟุตกำลังสองแล้วใช่ไหม ที่จริงเอามาแทนค่าได้เลยครับ นะ หรือถ้าเรางงเราก็ทำแบบเดิมก็ได้นะ ทำแบบตามในหนังสือเลย ว่าแทนค่า <laughs> มองเหมือนอันนี้เป็นตัวแปรแล้วเนี่ยจับมาแทนค่าเลยก็ได้นะ มองแบบลัดๆแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าทำตามในหนังสือเนี่ยเขาแนะนำให้เราทำแบบนี้ ก็คือย้ายข้างให้เป็นหนึ่งนะครับ เออ เราก็ย้าย อันเนี้ยมา ย้ายข้างตรงเนี้ยมาให้มันกลายเป็นหนึ่ง ย้ายฟุตมาฝั่งนี้ก็ได้นะ ศูนย์จุดสามศูนย์สี่แปด กำลังสอง เมตรกำลังสอง แล้วย้ายหนึ่งฟุตมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งถูกไหม แล้วหนึ่งมันเอาไปคูณกับอะไรก็ได้ เราก็หนึ่งเนี่ยมาคูณกับตัวนี้ งั้นเราก็จะได้เป็นหนึ่ง สี่สองศูนย์ ฟุตกำลังสอง ตัวนี้นะ เออ เรายก ยกท่อนเนี้ยเข้ามาคูณกับ กับไอ เข้ามาคูณกับพจน์นี้ได้เลย เพราะว่ามันคือหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะ ไม่มีค่ามันไม่เปลี่ยน เราก็ยกมาคูณได้เลย อ่า ก็คูณด้วย ศูนย์จุด สามศูนย์สี่แปด กำลังสอง เมตรกำลังสอง หารด้วยหนึ่งฟุต เออ ทีนี้ฟุตกำลังสอง ฟุตกำลังสอง เกิดอะไรขึ้นมันตัดกันได้ อันนี้ทำแบบให้ดูเต็มๆวิธีการในหนังสือเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ประยุกต์เป็นวิธีการของตัวเอง ใครจะประยุกต์เป็นวิธีการของตัวเองก็ได้นะ อย่าง เอฟ ที กำลังสองเนี่ยเราก็มองว่าเหมือนการแทนค่าตัวนี้ยกมาแทนค่า อย่างนั้นก็ได้ นะครับ เออ แล้วแต่ความถนัดแล้วกันนะ แต่นี้จะทำแบบวิธีทางการเนาะ อืม ทีนี้เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ เออ สุดท้ายเราจะได้เป็น หนึ่งสี่สองศูนย์ คูณกับ ศูนย์จุดสามศูนย์สี่แปดกำลังสอง แล้วหน่วยก็จะเป็นเมตรกำลังสองแล้ว งานต่อไปก็แค่งานคิดเลขแล้วนะ เออ ก็คิดเลขออกมานะ เออ อ่ะกดเครื่องคิดเลขนิดนึงครับ หนึ่งสี่สองศูนย์คูณศูนย์จุดสามศูนย์สี่แปด กำลังสอง ก็ได้เป็นหนึ่งสามหนึ่งจุดเก้าก็ประมาณหนึ่งสามสองอะนะ เออ หนึ่งสามสองเมตรกำลังสอง อืม ก็ตอบ ตอบ อ่า ดี นะ เออ สอดคล้องกับข้อ ดี นั่นเอง งั้นเราก็ตอบว่า บ้านนี้ มีพื้นที่ ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร นะ สอดคล้องกับ กับ D นะ สอดคล้องกับตัวเลือก ตัวเลือก D นะครับ อืม โอเคนะ ก็จบประมาณนี้นะ ไม่ยาก อันนี้เป็นวิธีแบบ แบบ แบบ เอ่อ หนังสือเลยนะ ไม่ใช่วิธีแบบประยุกต์อะไรทั้งนั้นที่เป็นของ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความถนัดแต่ละแบบนะ ก็เลยอาจจะมองลัดๆ ทำลัดๆอะไรก็ได้หมดนะ แต่นี้ทำให้ดูเต็มๆนะ ตามวิธีแบบเป็นทางการนะ อย่างที่บอก จริงๆมองเหมือนการแทนค่าก็ได้นะ ฟุตกำลังสองเนี่ย เราก็แทนค่าเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์สี่แปด กำลังสองเมตรกำลังสอง เข้ามาสวมไว้ตรงนี้ได้เลยนะ แทนค่ามันได้เลย แล้วก็คิดเลขออกมา อาจจะไม่ต้องย้ายข้างให้เป็นหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวนี้เรา เราจะทำตามวิธีหนังสือนะครับ